สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนการทำสติกเกอร์วิบวับวิบวับหรือว่า GIF นะครับ มีคนถามมาหลายคนนะครับว่าทำยังไง เวลาโพสต์รูปนะครับ ให้เราสังเกตดูตรงกดที่กล้องนะ อันนี้เราก็เลือกรูปมาก่อน สมมุติว่าเอาภาพนี้แล้วกันเนาะ เป็นกันแดดนะครับ ทีนี้เห็นไหมว่าด้านบนมันจะมีรูปยิ้มยิ้มเหมือนเข็มกลัด แล้วก็ลูกศรชี้ลง แล้วก็หน้ายิ้มอันที่ 4 กดอันนี้เลยนะครับ กดเสร็จปุ๊บ มันจะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม ทีนี้เรากดตรง GIF เห็นไหมครับว่ามันจะมีเยอะแยะเลย ให้เราเลือก เราเลือกเป็นอันนี้แล้วก่อนแล้วกัน new post โพสเสร็จปั๊บ เราอยากใส่เพิ่มใช่ไหมครับ กดยิ้มเพิ่ม หรือเราจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ว่ากันแดดแล้วกันเนาะ UV ก็ได้ มันก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลย ทีนี้เราเลือกอันนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็สามารถขยับได้นะทุกคน <coughs> ขยับว่าจะเอาเล็กเอาใหญ่ยังไง โอเค เสร็จปั๊บ พอเราจะโพสใช่ไหมครับ เราก็กด อ๋อ มีอีกนิดนึง เวลาเราจะแท็กเพื่อนให้กดตรง AA เนี่ยครับ แล้วก็กดชื่อ เช่น มาวินแล้วกันเนาะ ไม่เจอ เอาชื่อ XL แล้วกัน เซลิง ขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกด พอเราแท็กไปแล้ว แท็ก สมมุติเอาแค่นี้แล้วกัน เสร็จปั๊บ เราก็ขยับมันได้เนาะ ย่อไว้ตรงไหนก็ได้แอบๆ แล้วกดส่งถึง แล้วกดสตอรี่นะครับ แล้วก็กดเรียบร้อย ทีนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ